สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พระธรรมสดุดีบทที่ 16 17 และพระธรรมกิจการบทที่ 20 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 16 ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิมสดุดีบทที่ 16 บทเพลงแห่งความวางใจในพระเจ้า มิคทามบท 1 ของดาวิด ข้าแต่พระเจ้าขอทรงพิทักษ์ข้าพระองค์ไว้เพราะข้าพระองค์ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ข้าพเจ้าทูลพระยาเวห์ว่าพระองค์ทรงเป็นองค์เจ้านายของข้าพระองค์นอกจากพระองค์แล้วข้าพระองค์ไม่มีสิ่งดีใดเลยวิสุทธิชนในแผ่นดินเป็นผู้ประเสริฐเป็นพวกที่ข้าพเจ้าปีติยินดีแด่ผู้ที่หันหาพระอื่นความทุกโศกของเขาก็ทวีขึ้นข้าพเจ้ามิเทเลือดเป็นเครื่องดื่มบูชาแก่พระเหล่านั้นและริมฝีปากของข้าพเจ้าก็ไม่ออกพระนามพระเหล่านั้นเลยพระยาเวห์ทรงเป็นมรดกส่วนของข้าพเจ้าและทรงเป็นจอกของข้าพเจ้าพระองค์ทรงรักษาส่วนมรดกของข้าพระองค์ไว้เขตแดนของข้าพเจ้าเป็นที่ร่มรื่น ข้าพเจ้ามีมรดกที่ดีข้าพเจ้าถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ผู้ประทานคำปรึกษาแก่ข้าพเจ้าตอนกลางคืนจิตใจของข้าพเจ้าเตือนสอนข้าพเจ้าข้าพเจ้าตั้งพระยาเวห์ไว้ตรงหน้าเสมอเพราะพระองค์ประทับที่ขวามือข้าพเจ้าจึงไม่หวั่นไหวเพราะฉะนั้นใจข้าพเจ้าจึงยินดีและจิตวิญญาณก็เปรมปรีร่างกายของข้าพเจ้าก็อาศัยอยู่อย่างปลอดภัยด้วยเพราะพระองค์ไม่ได้ทรงมอบข้าพระองค์ไว้แดนคนตายหรือให้ผู้จงรักภักดีของพระองค์ต้องเห็นหลุมมรณะนั้นพระองค์ทรงสำแดงวิถีแห่งชีวิตแก่ข้าพระองค์ต่อพระพักตร์พระองค์มีความยินดีเปี่ยมล้นในพระหัตถ์ขวาของพระองค์มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจสดุดีบทที่ 17 คำอธิษฐานขอให้พ้นจากการกดขี่คำอธิษฐานของดาวิดข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงสดับคำร้องขอความยุติธรรมขอทรงฟังเสียงร้องทูลของข้าพระองค์ขอเงี่ยนพระกรรณฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ซึ่งมาจากริมฝีปากที่ไม่ล่อลวงขอให้การชนะความของข้าพระองค์มาจากพระองค์ขอทอดพระเนตรสิ่งที่เที่ยงธรรมเมื่อพระองค์ทรงลองใจข้าพระองค์และเสด็จเยี่ยมเยียนข้าพระองค์ในเวลากลางคืนเมื่อทรงทดสอบข้าพระองค์แล้วพระองค์จะไม่ทรงพบความอธรรมในข้าพระองค์เลยปากของข้าพระองค์ก็มิได้ละเมิดในเรื่องกิจการของมนุษย์โดยอาศัยพระวจนะจากพระโอษฐ์ของพระองค์ข้าพระองค์ได้เลี่ยงพ้นทางของคนโหดร้ายย่างเท้าของข้าพระองค์แนบสนิทกับวิถีของพระองค์เท้าของข้าพระองค์มิได้พลาดข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์เพราะพระองค์ทรงตอบข้าพระองค์ขอเอียงพระกรรณฟังถ้อยคำของข้าพระองค์เถิดขอทรงสำแดงความรักมั่นคงของพระองค์อย่างอัศจรรย์เถิดข้าแต่พระองค์ผู้ทรงช่วยบรรดาผู้ลี้ภัยให้พ้นจากผู้ที่ลุกขึ้นสู้พวกเขาโดยพระหัตถ์ขวาของพระองค์ขอทรงรักษาข้าพระองค์ดังแก้วตาขอทรงซ่อนข้าพระองค์ไว้ใต้ร่มปีกของพระองค์ให้พ้นจากคนอธรรมผู้ล้างผลาญข้าพระองค์และจากศัตรู อำมหิตที่ล้อมข้าพระองค์ไว้ใจของเขาไร้ความสงสารปากของเขาพูดจายโสเขาสะกดรอยข้าพระองค์เพียงเดี๋ยวนี้ได้ล้อมข้าพระองค์ไว้เขาจ้องจะเหวี่ยงข้าพระองค์ลงดินเขาเป็นดุจสิงห์ที่กระหายอยากจะกัดกินเหมือนดังสิงห์หนุ่มซึ่งซุ่มดักทำร้ายอยู่ในที่ซ่อนข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงลุกขึ้นปะทะเขาและคว่ำเขาลงขอทรงช่วยชีวิตข้าพระองค์ให้พ้นจากคนธรรมด้วยดาบของพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากมนุษย์โดยพระหัตถ์ของพระองค์คือพ้นจากมนุษย์ผู้ซึ่งส่วนแบ่งของชีวิตอยู่ในโลกนี้พระองค์ทรงให้ผู้ที่พระองค์ทรงรักได้อิ่มท้องลูกหลานของพวกเขาก็อิ่มเอมและทิ้งความมั่งคั่งไว้กับลูกอ่อนของตนส่วนข้าพระองค์นั้นจะเฝ้าดูพระพักตร์ของพระองค์ในความชอบธรรมเมื่อข้าพระองค์ตื่นขึ้นข้าพระองค์จะอิ่มเอมใจด้วยพระลักษณะของพระองค์พันธสัญญาใหม่กิจการบทที่ 20 ที่แคว้นมาซิโดเนียและประเทศกรีกเมื่อความวุ่นวายได้สงบลงเปาโลก็ให้คนไปตามเหล่าสาวกมาเพื่อให้กำลังใจและกล่าวลาครั้นแล้วก็เดินทางไปยังแคว้นมาซิโดเนียท่านเดินทางแวะไปตามดินแดนต่างๆในแถบนั้นและได้ให้กำลังใจมากมายแก่ผู้คนในที่สุดก็มายังประเทศกรีกซึ่งได้พักอาศัยเป็นเวลา3เดือนเมื่อท่านจวนจะลงเรือไปยังแคว้นซีเรียก็ได้ตัดสินใจย้อนกลับไปทางแคว้นมาซิโดเนียเพราะชาวยิวได้วางแผนจะสังหารท่านในครั้งนี้คนที่ไปด้วยคือโสปาเทอร์บุตรของปีรัสจากเมืองเบโรอาอาริสทาคัสกับเซคุนดัสจากเมืองเทสโลนิกากายอัสจากเมืองเดอร์บีและทิโมธีทีคิกัสกับโตรฟิมัสจากแคว้นเอเชียชายเหล่านั้นได้ไปล่วงหน้าก่อนแล้วและได้รอคอยพวกเราอยู่ที่โตรอัสเราได้ลงเรือจากเมืองฟิลิปปีหลังจากเทศกาลขนมปังไร้เชื้อและ5วันต่อมาก็ร่วมเดินทางไปกับพวกเขาที่โตรอัสและเราพักอยู่ที่นั่นได้7วันที่เมืองโตรอัสวันแรกของสัปดาห์นั้นพวกเรามาประชุมกันเพื่อบิขนมปังเปาโลได้สั่งสอนผู้คนและด้วยเหตุว่าท่านตั้งใจจะเดินทางจากไปในวันรุ่งขึ้นท่านจึงพูดยาวนานไปจนถึงเที่ยงคืนในห้องชั้นบนที่พวกเราประชุมกันมีตะเกียงหลายดวงชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อยุทิกัสนั่งอยู่ที่หน้าต่างและง่วงนอนเต็มทีขณะที่เปาโลพูดสั่งสอนต่อไปอีกเขาก็โงกหลับไปจึงพลัดตกจากชั้น3ลงมาพอยกขึ้นมาก็พบว่าเขาตายเสียแล้วเปาโลจึงลงไปข้างล่างแล้วนอนทาบลงบนชายหนุ่มกอดตัวเขาแล้วพูดว่าไม่ต้องตกใจเขามีชีวิตแล้วและท่านก็ขึ้นไปห้องชั้นบนอีกบิขนมปังรับประทานกันหลังจากที่ได้สนทนาจนถึงรุ่งเช้าแล้วก็ได้จากไปผู้คนได้พาชายหนุ่มที่ยังมีชีวิตอยู่กลับบ้านไปด้วยความสบายใจไม่น้อยเปาโลกล่าวกับผู้ปกครองที่เมืองเอเฟซัสพวกเรา ไปล่วงหน้าเพื่อลงเรือไปยังเมืองอัสโสดโดยหมายจะรับเปาโลที่นั่นท่านเตรียมการไว้อย่างนั้นเพราะว่าท่านตั้งใจจะไปทางบกเมื่อท่านพบกับพวกเราที่เมืองอัสโสดแล้วเราก็รับท่านไปยังเมืองมิทิเลนีต่อ วันรุ่งขึ้นพวกเราลงเรือจากที่นั่นมาจนถึงฝั่งตรงข้ามเกาะคิโอส วันต่อมาพวกเราข้ามไปยังเกาะสามอส และอีกวันต่อมาก็ถึงเมืองมิเลทัส เปาโลได้ตัดสินใจลงเรือเลยเมืองเอเฟซัสไป เพราะไม่ต้องการจะอยู่ในแคว้นเอเชีย ท่านรีบไปยังเมืองเยรูซาเล็ม ถ้าเป็นไปได้ จะไปให้ทันวันเพนเทคสเต จบการอ่านประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พระเจ้าอวยพรครับ